เอฟเฟกต์ตระการตามาพร้อมกับ combo สุดเร้าใจของการหนุ่มนักสร้างศาสตราวุธ และนี่คือเกมสัญชาติไทยที่มีผู้พัฒนาเพียงคนเดียวเท่านั้น เชิญพบกับเกม Devil May Cry ไม่ใช่ละ Zhust-The illusion Soul เขาอ่านกันอย่างนี้หรือเปล่าวะ เนื้อเรื่องของเกมนี้ได้เกริ่นนำว่า ไอ้หนุ่มที่ชื่อการคนเนี้ยได้เป็นนักสร้างศาสตราวุธเพื่อให้ผู้พิทักษ์ของเมืองนี่ได้ไปปกป้องบ้านเมือง แต่อยู่มาวันหนึ่งมีชายแปลกหน้าเอาวัสดุมาให้เขาทำอาวุธ ซึ่งเป็นวัตถุดิบแปลกประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อนมีแสงระยิบระยับ แต่สิ่งที่แปลกกว่าวัตถุดิบนั่นก็คือ มึงเนี่ยแหละ เห็นยังไงก็ตัวร้ายชัดๆแต่บางทีอาจจะเป็นตัวดีที่สุดก็ได้นะ ต้องเดากันไปไอ้หนุ่มการของเราเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอของไอ้ชายสวมฮูดดำนี่ ว่าจะทำให้แน่นอนครับว่าแต่เกมนี้มันไม่มีเออเสียงพากย์หรอกเหรอ อืม สงสัยต้องไปหาดูใน option แป๊บ พอเข้ามาดูใน option นี่กลับกลายเป็นว่าไม่มีตัวเลือกเกี่ยวกับปรับเสียงพากย์เลย ด้วยผู้พัฒนามีคนเดียวเลยอาจจะให้เสียงไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรผมจัดให้
การเด็กหนุ่มผู้เปิดร้านขายดาบบ้านเมืองณตอนนี้ก็สงบสุขดี หากมีเหตุร้าย ผู้พิทักษ์ก็จะช่วยเหลือชาวเมืองให้ เอ่อ ตรงนี้เว้นช่องไฟยาวไปนะ แต่ทว่าวันหนึ่งนั้น
สวัสดีครับ นี่คือร้านทำดาบจำแลงใช่ไหม ช่วยทำดาบแบรนด์นี้ให้ผมหน่อยจะได้ไหม ผมมีวัตถุดิบมาให้ครบแล้ว
หนุ่มการพระเอกของเราก็ได้ตอบไปว่า
อ๋อได้อยู่แล้วครับผม ขอบคุณมาก ผมมองว่าคุณจะทำมันสำเร็จ ว่าแต่ค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่กันละเนี่ย อ๋อ ก็ราวๆสามแสนห้าครับผม เฮ้ย ทำไมแพงขนาดนั้น อ้าวพี่คนมันต้องกินต้องใช้ ราคาเนี่ยกันเองแล้ว เออคือผมต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ จะทำไหมพี่ เออเออทำครับทำ เออ โทษทีผมไปกินข้าวมา สามวันผ่านไปนะโซนจำลองของการ อืม มีลานทดสอบอาวุธเป็นของตัวเองด้วยนี่โคตรดีเลย ดาบจำแลงรุ่นใหม่เสร็จเรียบร้อย เราก็มาลองอาวุธกัน จะบอกว่าตัวตัวเรียวก็บอกมาเฮ้อะนี่อ่า เดินด้วย ดับเบิลยู เอ เอส ดี พื้นฐานของ พี ซี ทุกเกม ไอตัวนี้เก็บไปไหนวะ เอาละ ไปตามทางจนเจอสนามฝึกซ้อม เกมนี้มีการ dash ด้วยนะ แต่ว่าต้องรอไอ้สีเขียวซ้ายบนเนี่ย จะเป็นตัว cooldown ที่ทำให้เราจะ dash ได้อีกเมื่อไหร่ นี่ต้องดูตัวนี้ไว้ก่อน ชึบ dash ได้ต่อ และที่ละเลยไปไม่ได้เลยก็คือส่วนของแอนิเมชันในการเคลื่อนไหว ดูนี่จากที่ผมเห็นมาในการเคลื่อนไหวของการก็ ไม่ได้ดูแข็งเลย แต่ท่าทางนี้เหมือนกึ่งวิ่งกึ่ง stealth ยังไงก็ไม่รู้ โอเค ถือว่าผ่านนะ มันดูไม่แข็งไง ท่า dash นี่ก็สวยอยู่ ยิ่งบอกว่าพัฒนาคนเดียวนี้โคตรจะเก่งเลย อ่ากด spacebar เพื่อทำการกระโดด โอ้ย เป็นการบังคับที่ค่อนข้างจะสากลเลยทีเดียว มีสนามฝึกซ้อมข้ามกำแพงด้วย เออ อ่ะ แค่นี้เองล่ะ เดี๋ยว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 โอ้โห คอพี่การแกนี่ คอหนาชิบหายเลย โอ้โห ยกน้ำหนักทีมชาติหรือเปล่าวะเนี่ย เรามากันที่โซนต่อไป โอ้โห มันเป็นการสอนการโจมตีด้วยการคลิกเมาส์ ฟาด ฟาด โอ้ สามารถใช้ combo ได้ถึง ห้า ครั้งในการคลิก โอเค ผมว่าเกมนี้ต้องมี combo ให้ต่อเรื่อยๆแน่ เอ้ย กด F เหมือนเพื่อสอย monster โอเค โอ้ยมากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย คลิกขวาเพื่อใช้มนตราอาคม แล้วมนตราอาคมแบบทับศัพท์ด้วยนะ อันนี้กด E แล้วคลิกขวาเพื่อดึง เพื่อดึง ลิ้นกูเป็นอะไรวะเนี่ย คือมีท่ากดเพื่อดึงศัตรูเข้ามาหรือว่าเราพุ่งไปหาศัตรูนั่นเอง ถือว่าการบังคับของเกมนี้ค่อนข้างเข้าใจง่าย ใช้การพุ่งหลบก็คือแดชนั่นเอง อ่า การบอกก็พอใช้ได้ test อาวุธนี้มันต้องมีการ test กระโดด test พุ่งอะไรด้วยนะ แต่ยังเหมือนขาดพลังอะไรอยู่นิดหน่อย อืม พลังอะไรล่ะ อ้าว fade off เฉย แสดงว่าจบ tutorial แล้ว อ้าว เข้า cutscene ว่ะ ประกาศ ฟังประกาศ ขณะนี้มีอาคมชั่วร้ายปรากฏขึ้นแถวโซนสะพานใหม่ ผู้พิทักษ์ได้นำกองกำลังปิดล้อมโซนไว้แล้ว ยังไม่ทราบตัวผู้ก่อเหตุ จึงเรียนมาเพื่อทราบ ขอบคุณครับ มึง present รายงานหรือไงวะเนี่ย อ่า แล้วตอนนี้การของเราก็แดกจุดไปครับ มึงจามเลยตอนนี้กูอ่านคลิปอยู่ อืม อ่านไม่ทันเลยเหมือนว่ามีคนอยู่ในโซนเกิดเหตุแล้ว รีบมาล่ะ ปีศาจมันดูร้ายกาจผิดปกติด้วย เอ้า การเราตาบอดข้างหนึ่งด้วยเหรอ เอ้า ไม่บอดนี่ว่ะ หลอกกันได้ แต่ว่าเขาก็ทำการมาหล่อเหมือนกันนะเนี่ย ชอบ ถือว่าลองใช้จริงไปเลยแล้วกัน อ๋อ คือเอาอาวุธที่ลองเมื่อกี้ไปใช้จริง เอ้า ขโมยของลูกค้าเฉย เรามาต่อกันที่ stage สอง อุ้ย ใครวะน่ะ เอ้า กลายเป็นปีศาจเฉยเลย เอ้า ตัวละครใหม่ โอ้ว้าว แม่สาวหุ่นสุดแซ่บโชว์หน้าท้องอันขาวแจ๋ว ฉันรักเขาอะแต่เป็นตัวละครผู้หญิงนี่จะให้เสียงผู้หญิงยังไงกันล่ะ ดูเหมือนว่าบทสนทนาเมื่อกี้จะเป็นแม่สาวคนนี้เรียกเรามานั่นเอง โอ้โห คืออยากจะถามว่าเก่งขนาดนี้สมควรเรียกการมาอีกเหรอ เอาละ ขอเวลาผมไปหาเสียงผู้หญิงแป๊บ
ไง
เออสวัสดีโยรี
มาสักทีนะ
เออ คือมา มาแล้ว ช่องไฟยาวนี่แหละปัญหา
ผู้พิทักษ์ที่มาช่วยแม่งพังหมดแล้ว ปกติน่าจะจัดการกันได้ ในเมื่อเจ้ามาแล้ว ที่เหลือฝากเจ้าด้วย ข้าไปช่วยคนอื่นก่อน
มีตัวละครสาวพราวเสน่ห์ด้วยเว้ย เฮ้ย แล้วเก่งด้วยนะ อ่า stage หนึ่งไอ้เหี้ยสเลด <coughs> Entering the new world เปิดมาก็เริ่ม checkpoint กันตรงนี้เลย โอ้โห ผู้คนกำลังอพยพหลบหนีเว้ย เฮ้ย อ่ะ อ้าว อ๋ออ๋อทั้งเมืองมีแค่นี้เหรอเนี่ย อยู่กันอบอุ่นดีแท้ อืม อ๋อ นี่คือเศษซากของ guardian ผู้พิทักษ์นั่นเอง โอ้ ตายกันเป็นเบือเลย เดินผ่านมาจากตรงนั้นสักพักก็ยังไม่เห็นศัตรูตัวไหนอยู่แถวนี้ อุ้ย อ่า unit มาแล้วเว้ย Hellraiser สิ่งมีชีวิตจากนรก โอ้โห มากันสามตัวเว้ย เฮ้ย ไอเรามีคนเดียว อาวุธนี่แบบโคตรจะยาวเลย เราก็ทำการใช้ combo ที่เรียนมาฟาดมันเข้าไป โอ้โห มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ยเฮ้ย อืม combo กลางอากาศก็มี คิดว่าพอเป็นตัวเต็มนี่น่าจะมี combo อะไรปลดล็อก อ่ะ ซัดคาถาอาคมเพื่อถ่วงเวลาไว้ เรียบร้อย หลังจากจัดการศัตรูได้ wave หนึ่งก็มีการ checkpoint ให้ อ่า เมืองเป็นหินไปเกือบครึ่ง ตัวการคงอยู่หลังกำแพงนี่ แต่ทางขึ้นฝั่งนี่ขึ้นไม่ได้เลย ต้องไปขึ้นฝั่งนู้นละกัน อ่า มีป้ายโกอยู่ด้วย ฮึบฟ้าบ combo พุ่งฟันนี่โคตรเท่เลย คนที่รังสรรค์มานี่ต้องมีพื้นฐานแอนิเมชัน combat ระดับหนึ่งแล้ววะ แต่ตอนนี้ยังเจอ unit อยู่ประเภทเดียวแฮะ น่าจะมีมากกว่านี้สักหน่อย อ้าว เข้า cutscene เฉยเลย กำจัดสมุนของข้าหมดเลยเหรอ อ้าว มีอาวุธเหมือนเราด้วยแฮะ เฮ้ย จะปามาแล้ว เฮ้ย จะปามาแล้ว อู้ โดนหรือเปล่า โอ้โห เต็มเต็มเลย ไม่หลบละการเอ้ย เป็นพระเอกทั้งที แกสินะคือตัวการ จัดไป เอาลูกน้องบัง ฮ่า โอ้ เข้าไปพัวกันแล้วเว้ย เออ ข้านี่แหละ ไว้ค่อยเจอกัน แค่มาทักทายเท่านั้นล่ะ หน้าเหมือนพระเอกเลยแค่ทรงผมกับตาคนละสีเท่านั้นเอง อ้าว โดนฟันไปเมื่อกี้เลือดลดหวบขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้นี้ อ๋อ เหมือนเป็นสอนกัน หาที่เก็บเลือด โอเคหมอนั่นเป็นแฟนเราหรือเขาขี้เกียจทำตัวละครเพิ่มก็ไม่รู้นะ นี่ผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะยังเจอ unit แค่ประเภทเดียวเท่านั้นเองที่น่าสนใจคือไอแท่นเมื่อกี้ทำให้เรา dash ได้อย่างไม่จำกัดโอ้โหโคตรจะมันติดไอ้พวกนี้ไว้ในโซนที่ต้องวิ่งยาวๆนี่ก็ค่อนข้างจะสะดวกอยู่จะได้ dash ได้อย่างรัวๆอ่าทางยาวแบบเนี้ย ทำมาดีมาก โอ้ว้าว เจอ unit ประเภทใหม่ว่ะ เหมือนไอ้ตัวนี้จะบินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาแล้วเอามีตัวเก่าด้วยจัดการฟาด combo สามัญประจำบ้านยกชิดจับจ้วงแทงเข้าไปส่วนไอ้หมอนี่ที่บินอยู่จะจัดการยังไงวะ โอเค เรามี skill ดึงอยู่ เกือบจะลืมละดึงลงมาฟันทีละตัวนี่แหละน่าจะเหมาะสมที่สุด โอ้มากันเยอะชิบหายเลยมีการยิงตอดรอบๆด้วยลงมาเนี่ย โอเคน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วมาเนี่ย เรียบร้อยทำการ checkpoint เขาปล่อยตัว demo มาให้เล่นนี่ก็ค่อนข้างยาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่เจอมอนอยู่สองประเภทนี้น้อยไปหน่อยตอนนี้ผมเดินมาเจอแถบภูมิประเทศที่เป็นก้อนหิน หรือภูเขาอะไรสักอย่างโอ้ โอ้ยโอ้ยกูจะ bug ตายกูจะ bug ตายจากพื้นมาหินนี่เปลี่ยนเสียงเดินด้วยนะใส่ใจอยู่เหมือนกัน โอ้ย พวกนายไม่รู้หรอกว่าการเดินขึ้นเขามันเหนื่อยขนาดไหน เหมือนจะมาถึงอีกฟากของกำแพงหินแล้ว โอ้โห มันช่างจ้าซะเหลือเกิน เดี๋ยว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  อืม ทำไมกูลอยได้วะเนี่ย คือในตัวตัวเลี้ยวเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่ามี ability นี้อยู่ด้วยช่างเถอะมันน่าจะมีจุดบั๊กกันบ้างข้างล่างนี้มันโอ้โหว้าว ล่วงเฉย อ้าวผู้บุกรุก บอสโอ้โหสกันนวดทศกัณฐ์อุ้ยเมื่อกี้มันขึ้นปุ่มให้กดอะไรวะ โคตรงง เอาใหม่เอาใหม่มาแล้ว แอล เอ็ม บี ปุ่มอะไรใน พี ซี กูไม่มี ปุ่มจอยล่ะ เล่นคีย์บอร์ดเว้ยเฮ้ยชิบหายมาอีกแล้ว แอล เอ็ม อ๋อปุ่มฟันธรรมดานี่เองปะโท อ๋อก็คือสวนให้ล้มแล้วก็มาตีไอตัวเนื้อม่วงๆที่เหมือนทายาเจนเชียนไวโอเลตไว้ตรงนี้ โอเคเริ่มเข้าใจ pattern ของมันละ โอ้ยไหว ลุกขึ้นมาแล้วอ่ะ เราน่าจะต้องรอสวน ไปเรื่อยๆมั้ง ถ้าบอสไม่มี pattern อื่นนะ มาแล้วมาแล้วเปี้ยงอือหือเต็มๆเลยชิบหายทำไมกูกดไม่โดน อืม เฮ้ยอู้มีท่าใหม่ด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห เอาตายเลยด้วยปึ้งกูฝากไว้ก่อน เฮ้ยไอ้ท่าบอสเมื่อกี้แม่งน่ากลัวนะเนี่ย นอกจากจะต้องรอสวนแล้ว ต้องระวังไอ้ท่า pattern คลื่นหินด้วยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเปรี้ยง สวนกลับไป แล้วก็มาตีเนื้อโชะชะเชงชะบิงจับจ้วงแทงจับจ้วงแทงอืมตีไปเรื่อยๆ รอบนี้ลุกขึ้นไวแฮะ อ่า รอสวนแล้วก็ รออย่าให้คลื่นหินนั้นมาด้วย มาอีกรอบ เปรี้ยงอืมรู้จังหวะก็สบาย แต่บอสถึกว่านี่ต้องสวนอีกกี่รอบวะเนี่ยถึงจะเอามันลงเนี่ย เปิดบอสตัวแรกมาก็เบลอบาร่าเลยนะ อ่าเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วว่ะโอ้โหกูหลบไงอืมชิดชิดซ้ายลูกซ้ายโอ้ตามละ homing ด้วย homing ด้วย มีลอยขึ้นมาข้างบนด้วยโอ้โห เอาละ ถือว่าหลบไม่ยากเท่าไหร่ ทีนี้ก็ควรรอสวนจนกว่ามันจะตายเลยใช่ไหมเนี่ยมันจะมี phase อื่นอีกหรือเปล่า มาแล้ว ฮุบอืมเรียบร้อย เอาละตั้งแต่เต็มหลอดจนถึงใกล้ตายเนี่ยก็ไม่มี phase ใหม่เพิ่มเลยเป็น pattern เดิมตลอดอ่ะเรามาดูฉากตายของโกเลมอันยิ่งใหญ่นี่ดีกว่าน่าจะทำได้ epic อยู่ สุดท้ายแล้วเปรี้ยง อ่ะสลายไปเรื่อยๆอย่างนั้นเลยเหรอ จริงดิ เอ๊ะรอดูความ epic นะเนี่ยไอ้นี่กด ultimate เอ้ามี มี skill ใหม่ด้วยเมื่อกี้ เปลี่ยนมนตาอาคมอ๋อก็คือฆ่าบอสได้ก็จะได้ท่าของบอสมาว่างั้นเถอะเดี๋ยวไปลองดูหน่อย เรียบร้อย cutscene เหรอ อ้าว ไอ้เราก็น่าจะมี cutscene อ้าวมีฉากพูดมีฉากพูดโอ้ พี่เบิ้มเขาหายไปไหนเนี่ย ให้ตายเถอะ เจ้าคงชอบมันมากใช่ไหมล่ะเฮ้ย แกอยู่ไหนโกรธมากโกรธมากจังหวะนี้ ข้าก็อยู่เคียงข้างเจ้าเสมอแหละนั่นมีความวายนิดๆหาข้าให้เจอละ แล้วก็จบบทสนทนาแค่นี้ใช่ป่ะโอ้เอ้า กูจะลอง skill ใหม่หน่อย
โลกในปัจจุบันเราอยู่ได้ด้วยอาคมเกราะ ซึ่งคอยปกป้องเมืองทั้งเมืองเอาไว้ หากเกราะอาคมหายไป ก็ขาดอากาศหายใจ หลังจากการพบผู้ก่อเหตุ การจึงตัดสินใจที่จะหยุดเขาให้ได้
โอเคปูทางมาแบบนี้ก็ควรถึงเวลาที่จะจบ demo เพราะว่าโคตรจะเหมาะสมเลยเกริ่นนำเรื่องมาเนี่ยใช้ได้อยู่นะ โอเคจบ stage สำหรับเกม Zhust-The illusion Soul ตอนนี้กำลังเปิดโหวตใน Greenlight Steam หากใครที่สนใจนี่สามารถไปกดโหวตได้เลยนะ กดตรงนี้ กดตรงนี้เลย อ่ะ กดให้ดูเลยอ่ะอือ สำหรับใครที่สนใจตัว demo ของเกมเขา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ตรง description เลยนะ และนี่คือ Zhust-The illusion Soul ผมขอตัวลาไปก่อน ไหว้จ้า